ไปหาหมอมาแวะมาเบิ่งผักบุ้งฝรั่ง โอ้ย <laughs> ตกใจเบิด มือไปถืกตำแย ตำแยฝรั่งนี่ เห็นบ่ ยอดแดงๆ ยายมาเบิ่ง มาจอบเบิ่งเพิ่นออกไป ผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง เห็นบ่ บ่ทันขึ้นพี่น้อง อันนี้ต้นผักบุ้งฝรั่งแห้งเนี่ยนี่ เพิ่นเฮาก็สิขึ้น เห็นบ่ เนี่ยแดงๆ อยู่เนี่ย บ่ทันได้ขึ้นปานนั้น เห็นแดงๆ อยู่ หน่อแดงๆ อยู่ นี่ป่าหนึ่งอีก มื้อนี้บ่มีแดดพี่น้อง เฮ็ดอึมครึมอยู่ นี่หั่นเป็นคลองน้ำ อึมครึมคือฝนสิตก โอ้ หม่องนี้ออกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ย ออกยาวแล้ว มื้ออื่นสิพามาเอา ให้รออีก 2 มื้อบ่ ให้รออีก 2 มื้อพี่น้อง โอ้ย หัวสักซะ โอ้ โอ้ <laughs> เอาอันยาวก็ยาว พุ้นน่ะ พอมาเล็มได้อยู่เด้พี่น้อง ท่อแขนศอกแล้ว โอ้ย นั่นน่ะ เห็นบ่ ออกแล้ว ออกแล้ว พอแซ่บแซ่บ บ่รอซะละ ได้แล้ว เอาไปแกงซะเลย หน่อบักใหญ่เลย หน่อบักใหญ่เลย เห็นไหม เอาไปประเดิมเนาะพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ อุ้ย ออกแล้ว แวะมาหาหมอ เห็นบ่ ออกแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ เอาไปแกง เอาไปแกง เทโพ พ่อใหญ่มาจอบเบิ่งนำยาย มันเพิ่งจะออกพี่น้อง โอ้ย บ่ได้เอามีดเอานั่นมาเนาะ หักเอา เห็นบ่ เบิ่งพ่อใหญ่มาซอยยาย พี่น้อง ต้นใหญ่ๆ เพิ่นบ่ทันออกปานนั้น เห็นบ่ เห็นบ่ สั้นๆ ตะปูติปิ โอ้ย หัวซักหัวขวม เบิ่งหน่อสั้นๆ พี่น้อง อ้วนๆ มันค่อยมาเอาใหม่ เอาไปซ้ำนี่ซะก่อน นั่น โอ้ย พุ้นน่ะ อ้วนๆ มันสั้นๆ อยู่ ปาดโธ่ อยู่นี่กอใหญ่พี่น้อง หน่อใหญ่ ยังบ่ทันได้พ้นขึ้นมา เบิ่งพวกกอเพิ่น อันนี้บ่ทันออกพี่น้อง บ่เห็นจักหน่อ เพิ่นแฮงก็แดงๆ นี่น้อยอยู่ หั่น เดี๋ยวไปเห็นแดงๆ เนี่ย ตุปูติปีอยู่นี่น้อย อันนี้กอใหญ่ๆ ลำใหญ่พี่น้อง บ้านยายเปียวอยู่พู้น อยู่ข้างล่างพู้น เปียวอยู่ข้างล่าง ย่างขึ้นมาเทิงๆ หม่องหนองน้ำเห็นบ่ มีแต่ต้นแคเด้พี่น้องนั่น ต้นแคจางห่างอยู่ ต้นแค ต้นแค เห็นบ่ หนองน้ำ หั่นหม่องโต๊ะนั่งเล่น ชมวิว นั่นหมู่บ้าน ในหมู่บ้าน ออกมาย่างเล่นนี่ สะพานรักสารสิน <laughs> เห็นบ่ ได้ยินเสียงเพิ่นไถ เห็นบ่พี่น้อง ได้แกงหนึ่งพอดี เล็มได้ส่ำนี้เพิ่นฮ้องก็ขึ้นพี่น้อง ยายมาจอบเบิ่ง มาหาหมอก็เลยชวนพ่อใหญ่แวะเบิ่งว่าเพิ่นออกไป ผักบุ้งฝรั่งจ้า แกงเทโพแซ่บ ถ้าเบิ่งวิธีเฮ็ดยายเด้อพี่น้อง ใส่หมูสามชั้น อุ้ย พี่น้องคืองามแท้ เบิ่ง งามเนาะ ดอกไม้ เบิ่งพี่น้องคืองามแท้เนาะ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ งามเนาะ เบิ่ง หอมบ่ ดมเบิ่งแหน่ หอมแบบ เบิ่งพี่น้อง เงยขึ้นมานี่ก็แม่นหนองน้ำ มานั่งตกเบ็ด พุ้นน่ะ ฝรั่งหำลาวมาตกเบ็ดนี่ให้ละยายเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง ฮะ No can fair fishing easy ฮะ No can fair.
Et là-bas, on était avec vélo.
ฮะ
Des cannes.
<laughs> Ici อะ
Ouais, de l'autre côté, là.
No, là-bas.
Eh ben, jusque là-bas. On s'est arrêté avant. Au fond, là-bas.
อันต้นไม้ หญ้ากำลังขึ้น ดอกไม้กำลังขึ้นพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ฟันสิงโต อันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อพี่น้อง เพิ่นกินคือจั่งอัน คือผักอัน ผักกาดหินแหมพี่น้อง นี่แหม เพิ่นเอิ้นอิหยังน้อเนาะ ลืม คือผักกาดหินนี่ล่ะ เคฟ เคฟอิหยัง ผักเคฟ สลัดเคฟอิหยังนี่แหละ เนี่ย คือผักกาดหินพี่น้องนี่ โอ้ยเนาะ บรรยากาศ ตะเว็นก็เห็นพอหิมฮีหิมฮี พวกเบิ่งผู้บ่าว เฮ้อ ฮัลโหล <laughs> พากันไปตรวจร่างกาย สุขภาพ ก็ได้แวะ ป๊าด กอนี่แหม มากอใหญ่แท้พี่น้อง ปื๊ด ติโต กอยักษ์พุ้นน่ะ ดอกเพิ่นกำลังขึ้น ฟันสิงโตยักษ์ เขตบ้านยายอยู่ชนบทเด้อพี่น้อง อยู่ตามป่าตามนี่ล่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิถ้าออกดอกเบิ่งพุ้นน่ะ ดอกเพิ่นหลายหลาย ฟันสิงโต พี่น้องว่าเอาไปปลูกเมืองไทยเพิ่นคือบ่เป็นดอก ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง มันเกี่ยวกับฮาก ถ้าฮากเพิ่นอ่อนๆ ต้นอ่อนเพิ่นสิบ่เป็นดอกให้ ถ้าดอกแก่ประมาณ ยายว่าฮากแก่เพิ่นก็สิแม่นปีกว่าเกือบ 2 ปี เพิ่นจั่งค่อยสิออกดอกให้พี่น้อง ฟันสิงโต งามเนาะพี่น้องเบิ่งดอกไม้แหม งาม ธรรมชาติขึ้น เบิ่ง ธรรมชาติ เบิ่งธรรมชาติขึ้นนะ ไปพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่ลาวจอดรถไว้ <laughs> หนทางไปบ้านนั่นน่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ตามห้วยตามเขา ต้นผักเสี้ยนเด้อพี่น้องนั่น ผักเสี้ยน ผักอิหยังน้อนั่น ยายเห็นเพิ่นกินอยู่นั่น เป็นใบสอยๆ แต่ยายก็บ่เคยกินดอกว่า พี่น้องเดียวเบิ่ง ต้นหญ้า หน้าฮ้อนแล้ว ดอกไม้ป่าพวกหญ้าสิงามงามเลยพี่น้องเบิ่ง ยายพาพี่น้องมาชมวิว เพิ่นสิงาม เป็นต้นหญ้า แล้วธรรมชาติ แล้วแต่เพิ่นสิขึ้นเนาะพี่น้องเบิ่ง งาม เบิ่งพี่น้อง เมเปิ้ล เมเปิ้ล Regarde, regarde, เมเปิ้ล เมเปิ้ล Ce sont c'est un peu, hein?
Oui, hop.
ปาด คืองามแท้พี่น้องเบิ่ง ฮ้องก็ขึ้นแหม เอาไปจักหน่อยนี่นะ อุ้ย พ่อใหญ่เด็ดให้แล้ว ฮะ พ่อใหญ่ลาวเด็ดให้แล้วพี่น้อง เบิ่ง เมเปิ้ลฮ้องก็ออกพี่น้อง นี่ เมเปิ้ล
C'est bon?
เอาต่อ เอาต่อ พ่อใหญ่ลาวสิปล่อย ไปพอหอมปากหอมคอกับป่นพี่น้อง เห็นบ่ ตะเวนหาล่าเบิ่งผักเบิ่งต้นไม้พี่น้อง ยายสิขอลาส่ำนี้พี่น้อง เห็นบ่ ต้นไม้ ต้นไม้โพดแต่ใบ เอ้ย โพดแต่ดอกพี่น้อง เห็นบ่ โพดแต่ดอก อันนี้ดอกเพิ่นเด้พี่น้อง ตอนนี้ดอกไม้อันนี้กำลังหลาย หน้าบ้านยาย ยายก็สิขอลาพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้า ลืมเอาอันนี้ให้เบิ่ง เพิ่นออกทั่วทีป <laughs> เห็นบ่ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนแหมพี่น้อง สร้างมาอยู่จั่งซี้เนาะ คือดีแท้ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง หวัดดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณสุผู้สุคนจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า